ลมหนาว2วันแล้วครับ 2-3 วันแล้วครับ เช้านี้ 21 องศาครับ ที่ทุเรียนบ้านเนิน สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เช้า อากาศเย็นๆหลังวันหวยออกนะครับ ใครซื้อหวยก็ถูกหวยกิน ใครถูกหวยก็ ยินดีด้วยนะครับ เช้าเดินมาดูความพร้อมนะครับ ทุเรียนของน้องสาวนะครับ ฤดูกาลที่แล้วก็มีดอกนะครับแต่ไม่ติดลูกนะครับ ทุเรียน4 ปีกว่านะครับ4 ปีกว่า โตเร็วมากครับต้นนี้ ที่เคยลงคลิปให้ดูหลายรอบนะครับ ผ่านการตัดยอด กิ่งก้านสาขาใหญ่นะครับ กลางดีแท้ๆน้องสาว บอกว่า จะกลับมาดูทุเรียนนะครับ จะกลับมาขายเงาะขายทุเรียน <laughs> ทำความสะอาดโคนนะครับทำความสะอาดโคนแล้วก็ งดให้น้ำนะครับ งดให้น้ำ หนาวแล้วครับช่วงนี้เย็นเนี่ยยืนอยู่เย็นเลยอากาศเย็นมาก21 องศาก็ถือว่าเย็นนะครับสำหรับในสภาพปกติ เพลี้ยไก่แจ้เล่นงานเยอะมากครับปีนี้ดูฝีมือเพลี้ยไก่แจ้ ใบหงิกงอหมดนะครับ ดูว่า ฝีมือเพลี้ยไก่แจ้ ใบไม่สวยครับยอดไม่สวยชุดหลังเนี่ย ปราบไม่ไหวจริงๆครับ ถ้าไม่ได้ใช้สารเคมีฮะ อันนี้เราปลูกแบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมี มันก็จะเป็นสภาพนี้แหละครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังถือโอเคครับ นะครับยังมีใบ อื่นๆให้ในการสังเคราะห์แสงนะครับ ยอดยับเยินหมดครับนกกรงนกหยิบ ยอดอ่อนเจอ เพลี้ยไก่แจ้เล่นงานนะครับดู ปีนี้มาเยอะมากครับ สมบูรณ์ครับ พร้อมแล้วครับ ลมหนาวมาอากาศหนาวมา ต้นนี้ก็พร้อมนะครับ ปีที่แล้วเขาก็ออกดอกเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ติดลูก ปีนี้ได้ลุ้นครับ ของน้องสาว โอเคครับ อากาศเช้าๆเดินเย็นสบายดีครับ แดดไม่ร้อน คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ